เจ้านางเฮ็ดหยังยายเจ้านางเฮ็ดหยัง
น้องเชื่อมาก
มันเกี่ยวหมาก
อืม
มันเสียบอยู่บ่นี่มันมีหยังแหน่มีผู้
เออมีปูนเอาปูนแต้ม
อ๋อเดี๋ยวนะปูนแต้มเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดให้เห็นดู
อืม
เอานี่ครับนี่เอาปูนแต้ม
เอาปูนแต้ม
อืม
แต้มมาก็
ปูนนี่มันเอามันยังก็ต้องใส่ปูนใหญ่ อืม
เอาไว้ใส่ปูนมันจะเคี่ยวได้บ่
อันนี้ก็ต้องใส่ปูน
ก็มีปูนมีผู้มีหมาก
มีปูนมีผู้มีหมากก็บ่เอาใส่หมากบ่นี่
หมากบ่มีเอาสีเสียดใส่
อ๋อสีเสียมันกันหยัง
สีเสียดนะมันกับฝาด มันกับอันนั้นอันนี้สมกัน นี่
อืม
เด้อ
โอ้
เอาไม้ใส่
อ้าย
จังคูนใส่
แข็ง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 
ยำบ่ได้ยำแห้ง
บ่ได้ยำแห้ง
ยำเน้นๆเพราะมัน
นี่กับกับนี่กวับ
อืม มันก็บ่เข้าปาก
กวับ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 อืม
อืม ถ้าบ่ได้กินเคี่ยวหมากมันก็บ่เป็นจะอยู่
เอาปูนเอาปูนแตะผู้
อืม อืม
แล้วก็ใส่หมากใส่สีเสียด
อืม มีหมากก็เอาหมากใส่หมากเบิดก็เอาสีเสียดตัว
อืม
บัดนี้ก็เอายามาสีแขวตัว
ยา
อืมอืม
อย่าเมาอ่ะยาเสียสีเด้อเอาสีเด้อ
อืม อย่าเมาตัว
อืม
เมาก็ได้บ่เมาก็ได้
มันสิบ่วินบ่
บ่
ยามาสี
อืม
สีเขียวมันขาวบ่ยาย
สีเพราะมันบ่ บ่เมียก
เอา
ปากบ่เมียก
เอามันก็ให้มันแดงมันดิเจอมีอยากตัวแดงๆ
อ๋อมันก็แดงอยู่ถ้าบ่สียามันก็บ่เป็นจะอยู่
โอ้คัน
มันแนวมากกับมัน
คันบ่เอายามาสีสีสีมันก็เป็นตาอยู่
อืม
แต่ก็บ่ต้องใส่ยาสีฟันแล้วเอาสีโดดแล้ว
จากที่บ้านก็สีน้ำมื้อเช้า
บ่
อืม
มื้อหนึง บัดนี้มื้อหนึงนี่ ยำจักจักจักคาบจักเทื่อ
ประมาณสี่หาค่ำ
คือหน่อยแท้
ลางเที่ยก็หลายกว่านั้นคันมีเวียกเฮ็ดก็บ่หลาย คันบ่มีเวียกก็หลาย
ยำ ยำแล้วก็นอน
อืมยำเล่นแบงค์ซั่นละ
โอ้แต่ว่าโดนมาได้บัดนี้เขายังไข้เขายังหมด
คัน มันจืดมันคือจะค่ายก็ค่ายบ่อยากค่ายก็อมอยู่นั่นล่ะยำเล่นอยู่นั่นล่ะ
อมไว้โอ้อมไว้บ่บ่อยากคายก็บ่คาย
อืม อืม
อืม
มันก็พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมาจั่งซี้เนาะ บ่เกี่ยวหมากมันก็ไปอยู่แต่กี้กูก็บ่เกี่ยวอยู่ล่ะ
แขวเขายังบ่ใหญ่มันยำมาก
ยังนี่เด้
อืมมันแขวแล้วด้วยครับนี่
มันก็แข็งมันยังทั้งใต้ทั้งเทิงก็เหียนเยอะ
หมายถึงว่า ปกติผู้เฒ่าคันบ่ยำมานี่แขวอาจสิร้อนเนาะ
อืม อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้แขวนี่แข็งแรงนะครับเพราะว่าปูนนี่คันเอาตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันก็สิเป็น
อืม อืม
เป็นด่างเนาะเป็นด่าง
อืม
ในส่วนตัวผู้นั่นอาจจะมีตัวเป็นตัวกำจัดเชื้อแบคทีเรีย
อืมอืม อืม
อืมใบพลูจังซี้
อืม
มันเป็นยานะครับเอามาใส่กัน อืมก็เลยเฮ็ดให้ผู้เฒ่านี่แข็งแรงครับนี่
อืม
แข็งแรง
แขวผู้แขวแมงเพิ่นว่าแต่ว่ากับแมงแล้วว่า
แขวผุแขวก็ อืมแขวกับบ่ผุก็ถือว่าทนนะครับแขวทน สามารถ มีแขวสามารถยำยำไม้ได้ก็คิดเบิ่งเอาครับ
<laughs> บ่ยำแห้งเด้อ
<laughs> มันสิ เออมันสิขนาดไหน
อืม
นะครับ
บ่ยำแห้ง
เออบ่ยำแห้งแต่ว่าถือว่ายำได้นะครับยำแกนบ่แม่นไม้ธรรมดานะครับ
อืม
แกนไม้คูนนะครับ พี่น้องแกนไม้คูน
อืม ยำแกนคู่เหมือนกันเนาะ
ลองเบิ่งแล้วยำแกนคูนครับ อันที่เป็นเปลือกมันบ่ยำเด้เพิ่นน่ะ
อืม
ใจมาโซ่ดูโซ่ดู
ยำแกนมัน ยำแกนมัน
อืมยำแกนมันพุ่นน่ะใส่แกนคูนนี่ใส่มาเบิ่งดู
อืม เด้
ทดสอบความแข็งนี่แข็งปานใด
มันแข็งอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดฟักมุนๆฟันเฮ็ดน้อยๆ
อืม
อืม
เนี่ย
อืม
เบิ่งครับเบิ่งแกนคูนนี่นี่ พูนน่ะ
อืม
พูนน่ะ
อันนี้สิมันก็เจ็ดไง <laughs> มันเจ็ดไง
เบิ่งครับนี่เห็นบ่พูนน่ะ แกนคูนนี่นี่เบิ่งพูนน่ะ พูน นี่
เอากระบีมุนมุน
นี่นะครับนี่เนี่ยเราด้านใต้สิกินแล้วก็สิบีจังซี่เห็นบ่
อืม
เปาะพูนน่ะ เปาะพูนน่ะเดี๋ยวผมสิลองยำมันนะครับเด้อทำใด อื้อหือ
ไงให้มันแตกซื่อๆเด้เกี่ยวมุนมุนมันผิดนี่ล่ะ โอเค อันนั้นสีมันก็ มันก็บ่อันนั้นมันเจ็ดไง
บ่ขาดครับ
อัน อันมึงยำมันเจ็ดไงอันนี้มันน้อย
บ่ขาดนี่ก็แข็งคือกัน
แข็งตรงใหม่
ครับครับ
<laughs> ของใหม่มันก็แข็งจ้ะ
โอ้ย บ่ทาบ่ทานี่ลองครับยำแกงข้นมานี่นี่
อืม
แข็งยังบ่ดีอยู่
ใหม่เนาะ
มันต้องอมครับอมแล้วก็
อืมอม
อมไปเรื่อยๆแล้วก็ยำยำไปเรื่อยครับต้องมีความอดทนนะครับ
ไงแค่กันกับผู้จ้ะ
เอา ผู้ใดอยากลองกินหมากเบิ่งก็ลองนะครับเด้อ
อืม
ลองกินเบิ่ง คือแม่เลี้ยงเราล่ะนี่ กินแล้วแดงนะครับ
ยำเล่นไปจากน้อยก็เกี่ยวหมากมันก็บ่จากนอน
ยำเรียนไปนะครับอืมจะให้เป็นว่าให้ได้แขวนะครับ แข็งแรงแต่ว่า
อืม
มันกันแขวดำบ่ได้ครับ ธรรมดาครับ
อืม
ยำกินมาแขวสีดำแต่ว่าแข็งแรงว่าซั่น
อืม
เยี่ยมนะครับเนาะโอเคโอ้เยี่ยมเยี่ยม
นะ กูเมียบ้านมือบ้านพหัสไปเอาคนไปทีมเอาสาวตูไปทีมลูกน้องอีแม่
อืม
ไปหุ่นกูละนี่จังกี่เบื่อละ
โอ้
หุ่นเงาหั่งหุ่นเฮายังกี่คนเด้เขาว่า
เออ
เขาหมู่เดียวกัน หุ่นเฮายังกี่คนขี่กับตัวแล้วท่าน
เออรุ่นเล่าเหลือสี่คนนะครับเหลือสี่คน
คือมันนั่นตายเบื่อละ
ถ้าเสื้อกันตายหมดเสื้อปืนกับล้างความหมดแล้วอันนี้ได้ยางสบายนะครับนี่นี่คุณแม่เลี้ยงนี่เท่าไรแล้วครับ
อืม
อายุนี่
เด็กเก่าเนาะ
อ่าอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับนี่เจ็ดสิบเก้าปี
นี่หน้านี่ก็แปดสิบ
เออมีหน้านี่ก็แปดสิบแล้วเห็นป่ะครับคนแปดสิบแล้วครับยังดองๆนะครับเต้นก็ได้ล่ำก็เก่งครับ ความจำก็ดีนี่ครับ นี่คือกันว่าคนมีศีลครับ คนกินเขาวัดเขาว่าเด้อกินเขาก้นบาทนะครับนี่นี่คนมีศีลโอเคครับพบกันคลิปหน้าครับให้กำลังใจเล่าเลยนะครับ เด้อ หันได้เงิน ก็สิเอามาเป็นเงินซื้อหมากซื้อผู้เล่าหั่นล่ะ ซื้อมาแต่ให้เราอยู่ดอก
อืม บอก
ซื้อหมากซื้อผู้มาให้เรา โอเคครับสวัสดีครับ